สวัสดีครับวันนี้ผมมีแว่นตาจะมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นตา OPHTUS นั่นเองนะครับผมตัวนี้ที่ผมใส่นะครับผมมีน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้อยู่หน้าคอมนานๆนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์เพจ OPHTUS อยู่นะครับพิเศษนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับสามารถใช้ Code mr.zeroz เพื่อเป็นส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการสั่งซื้อได้นะครับผม
ถ้าเกิดรอบต่อไปกูไม่ได้เป็นกูเลิกเล่นแล้ว
<laughs> อ๋อ dude คือกูกดไปสามทีก็ใช่มึงเชื่อไหมว่ากู innocent
มึงเชื่อไหมมึงมองที่ตากูดิ
มึงมึงกูมองที่ตามึงแล้วเนี่ยอะ
มองดุยเมื่อกี้กูก็มองที่ตามึงแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
เอ้ยอันนี้มึงเชื่อกูได้เลยกูไม่ได้เป็น
กูเป็น <laughs> กูล้อเล่น
เอ้ยอย่ามายุ่งกู ไหนบริสุทธิ์มึงคานเข้าไปดิเลยอ่ะ ให้มีแอนิเมชันคานด้วย
นะ อ่ะ
อ่า nice
พอใจยัง
เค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 โอเคก็เราโอ้โหถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้มันมันจะทำอะไรได้วะ
เป็นอะไรนะ
ถ้าเกิดเราเป็น innocent เนี่ยเราจะทำอะไรคนอื่นแต่เขาได้วะ
ก็คือเราจะต้องรอ report ศพถ้าเกิดเขาแบบฆ่าแล้วทิ้งเอาไว้
อืมตอนนี้คือเราอยู่ในอวกาศเหรอหรือว่าอะไรวะ
ใช่อยู่ในอวกาศเอ๊ะคุณซีมึงช่วยมาทำ task ดิ
ไม่กูมัน
ว่ามึงแปลกๆละ
ไม่มัน
เดี๋ยวกูกด E
มันไม่เห็นมันไม่เห็นแทนตรงนี้อันนี้จริงจริงจริง
อ่ะ เอางี้กูกด E ละเดี๋ยวมึงดูสักแป๊บหนึ่งถ้ากูตอบว่ามันเพิ่มมันก็จะเพิ่มสามสองหนึ่ง
อ่ะ
เพิ่ม
อ่ะเพิ่ม
ไหม แล้ว
อ๋อเออกระชากระชากระชาสีแดงไม่ไม่กูต้องมาตรงนี้นี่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 ตามกูมาตามกูมา
ของมึงอ่ะ โอเคโอเค แม่งสีเขียวแปลกๆคุณซีมึงดูหลังกูด้วย อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย nuclear reactor เราต้องไปซ่อม reactor ก่อนไม่งั้นเราแพ้
ไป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 ขยะมึงสีไหนนะข้างหลังกูปะ <laughs> สีแดงไหมพี่
เอ เฮ้ยเฮ้ยกูสงสัยไอ้พวกเนี้ยทำไมมันวิ่งตามกันมาหมดเลยอะ
กูไม่รู้กระชากูวิ่งมานี้แล้วมันเอ่อซ่อมแล้วเนี่ย
สีชมพูสีแดงอะ
เฮ้ยโอ้โหมีคนกำลังซ่อมอยู่
ไม่ได้นะเฮีย
เฮ้ยมีคน
โอเคเพื่อนเราซ่อมอยู่เพื่อนเราซ่อมอยู่
โอเคซ่อมแล้ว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 
ถ้าเกิดสองคนนี้ซ่อมแสดงว่าเราไว้ใจเขาได้
เฮ้ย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 โอ้โห มากันเป็นหมู่บ้านเลยเฮ้ย
น่ากลัวว่ะ
นั่นสิ
เอาล่ะคุณซี มึงไปโชว์ความบริสุทธิ์ใจหน่อย
อ่าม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 านี่นี่มึงดูอันนี้นะอ่ะนี่นะขยะ
ที่มึงบอกว่า อ่าอ่าโอเค
อ่าโอเคโอเคอันนี้คืออันนี้คือเชื่อเชื่อแล้ว
เจอศพโอ้มึงไม่ได้เป็นคนฆ่าด้วย
มึงเชื่อกูไหม แอบเห็นไหมเห็นไหมใคร
แต่แต่ impostor มีสองคนมึงให้ทำไง
มึงว่าใครกูว่าคิวไอคิวเอซีอะไรเนี่ยเฮ้ยมันโหวตด้วยว่ะกูโหวตเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
ตาแม่งโหวตคิ้วเลยอ่ะ
เฮ้ยมันพบศพนะคชาเพราะมันก็ต้องไอ้นี่ดิอยู่ใกล้ๆดิ
เออว่ะมีมันอยู่คนเดียวเปล่าวะ
เออมันก็มีมันอยู่คนเดียวที่พบศพเปล่าวะ
เออเป็นไหม นิว
<laughs> ไปเถอะพี่น้อง
ว่าได้นิว
ใครเขาสอนให้ฆ่าแล้วก็ report ศพคนนั้นคือฆาตกรเว้ย
กูว่าน่าจะเป็นสีแดงอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสีแดงกับสีชมพูมึงสังเกตมันจะเดินด้วยกันที่ตะกี้ที่กูบอกไอ้กระบวนการหลายสี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันจะ มันจะเดินด้วยกันเหรอฉะนั้น
ใช่
มึงกับกูเนี่ยหายห่วงแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งอะแค่นั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวสีไหนนะไอ้นี่เรากด
เออ
meeting แล้วฮะ
ใช่กด meeting แต่ว่าจริงๆเรา ถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจเราไม่ต้องไปกด meeting ก็ได้
แต่คือเมื่อกี้มันอยู่กับสีไหนนะอันนี้คือมึงเชื่อกูแล้วใช่ไหมว่ากูไม่เป็น
เออตะกี้มันอยู่กับสีชมพูอ่ะมันอยู่กับสีชมพูตลอดเวลาเลยด้วย
ฉะนั้น เออเออ ใช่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 
กูไม่เสียวว่ะ
เฮ้ยกระชา
เฮ้ยละ ต้องไปซ่อมอีกแล้วว่ะ
กระชาเอาเอาจริงนะกูกูซ่อมไม่ได้นะกระชากูซ่อมไม่ได้
ทำไมมันซ่อมไม่ได้โอเค <chuckles>
ไม่กูไม่เป็นมาซ่อมมาซ่อมมาซ่อม
อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวกูช่วยซ่อม reactor ทำไมมึงไม่ซ่อมไม่เสร็จคุณซี
มี มึงเห็นไหมคนข้างหลังมึงอ่ะมันพยายามจะซ่อมแต่มันไม่ซ่อมมึงเห็นไหมล่ะ มึงเห็นไหมมันไปยืนจู้ตั้งนานแล้วก็ใช่
เออว่ะ
มันมันชื่อว่าอะไรนะ โจ๊ก
โจ๊กเกอร์ไอ้ที่ที่มันชอบโหวตคนมั่วๆ
โอเค อันนี้ไม่ใช่แล้วนะไม่ไม่ใช่แล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้จริงๆคุณซี
เฮ้ยเฮ้ยกระชา
แดงอีกแล้วว่า
เฮ้ย
จืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่รวมกันคงไม่เป็นไรหรอกคือกูกับมึงอ่ะเป็นสองเป็นสองเสียงหลักเลยตอนเนี้ยเราต้องดูว่าใครตาย
เออ ถ้าเกิดกูตายมึงโหวตให้กูด้วย
โหวตให้มึงเหรอเฮ้ย
ชิบหายมันปิดไฟ
เฮ้ยกระชาสีเขียวอยู่ข้างหลังมึง
สีเขียวคงไม่น่าใช่หรอก
เนาะ
เออ
บนสุดใจเปล่า กระชาต้องไปเปิดไฟโหเกม horror อีกแล้วเหรอวะเนี่ย
ไม่ มันไปกด meeting
ใครเป็นมีสีแดงกับสี
เนี่ยเขาบอก red
red ไหมเดี๋ยวรอรอดูก่อนมีใครโหวต red ป่ะ skip
Yeah I think so
อ่ะ red ก็ red ป่ะลุย
red อะแต่ถ้ามันไม่ใช่นี่หน้ามึงแหกเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ก็คือจ็อกเกอร์แต่คือจ็อกเกอร์มันมันไอ้นี่กับมึงไม่เหรอ
เออ ไม่รู้ดิแต่โจ๊กเกอร์มันก็
เออซ่อมป่ะมันได้ซ่อมกับมึงใช่ไหม
ใช่มันซ่อมมันซ่อมกูเห็นหลอดเวลามันซ่อมอ่ะมันซ่อมอยู่
เออ เออมันมันก็ซ่อมนี่หว่า
สีแดงมันโหวต skip
อ้าวเรามาดูกัน วู้ฮู้ ทำไมครับทำไมครับ
กูถึงบอกไงไอ้สองตัวนี้แม่งมันอยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้เป็นวะซื้ออีกทีใช่ไหม
เออเอาอีกทีนึง
กู กูซื้อทีเดียววะ
ถ้าเกิดรอบนี้กูไม่ถ้าเกิดรอบนี้กูไม่ได้เป็นกูจบเลยนะ
เออเอาดิ
เนี่ยกูกูซื้อสองอ่ะ
เนี่ย ซื้อสองเหรออ่ากูก็ซื้อสองอ่ะ
เงินที่เติมมาขอบคุณมากเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรวะ นั่นดิ
เฮ้ยมันเพิ่มอยู่อ่ะไอ้ตรงด้านล่างนี่มัน
มันว่า
บอกอยู่นะเว้ย
ตรงไหนวะ
ล่างซ้ายใช่ โอ้ my god คุณซี
<laughs> Dude สิ่งเนี่ยแหละที่กูตามหาเลยกระชาที่เราตามหากันมาตั้งนาน
เออ อย่าทำว่าว
แน่นอน
โอเคป่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเอาอย่างนี้คุณซี
ทำไมทำไมมึงกับกูทำไมมึงกับกูเป็นสีนี้เดียวสีเดียวตลอดเดี๋ยวกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอางี้ไหมเดี๋ยวเราจัดการสองตัวนี้แล้วเราก็กด report
เดี๋ยวนะ กด report มันจะดีเหรอวะโอ้ก็ยังไม่ไม่น่าดีแล้วก็ยังไม่ไม่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดี ไม่ไม่ไม่เราสามารถกดจัดการมันมันมีสามคนอ่ะเราสามารถจัดการได้แค่สองคนด้วย
คน แผ่น มันแผ่นแผ่น แผ่นไว้ก่อนแผ่นไว้ก่อน รอรอรอ
ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยคชามันมันไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่ามึงฆ่าตัวนั้นมึงมึงรอมึงรอฆ่ามึงฆ่ามึงฆ่ามึงฆ่าตัวนั้นมึงฆ่าตัวนั้นเขาปิดปิดประตูปิดประตูดิปิดประตูไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้คุณซีมานี่ ได้ได้ได้คุณซี
ไปมันมันมันปิดประตูได้ปะ
ปิดประตูได้เฮ้ยคุณซีมึงมามามาตรงนี้มึงมาตรงนี้มึงมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคชามึงอย่า report นะเว้ยเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
จริงๆเราสามารถกด report เองก็ได้นะ
ไม่ไม่อย่าเพิ่ง report อย่าเพิ่ง report ปล่อยปล่อยปล่อยศพไว้ปล่อยศพไว้รอรอฆ่าฆ่าสองตัวก่อนอีกตัวหนึ่งเอ้ย
โอเค
นี่มึงปะ
เฮ้ยคุณซี
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยไว้
มันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ทำไมมันไม่มีใคร report ศพเลยวะอย่างนั้นเราแยกกันฆ่าไหมคุณซี
ใช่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 เราควรจะแยก ไม่มีไม่มีห้องห้องกลางไม่มีใครห้องกลางไม่มีใครเลย จริงๆมันคนมันมันต้องซ่อมด้วย
อยู่ห้องกลางอ่ะ เจอสีเขียวตัวหนึ่ง งั้นเอางี้
กูเจอสีเหลือง
คือ อืม
อ้าว
What มึงฆ่าอีกหนึ่งตัวใช่ไหม
กูเกอร์
แสดงว่าตะกี้มันอยู่ในห้องประมาณสามตัวแล้วเราฆ่าอีกหนึ่งตัว
มึงฆ่ามึงมึงฆ่าอีกตัวใช่ไหม
มันก็เหลือสองสอง ไม่ไม่ได้ฆ่ากูฆ่าแค่ตัวเดียว
กูอีกทิ้งขออีกทิ้งขออีกทิ้งขออีกทิ้ง
มึงจะขอกูอีกทีนึงได้ยังไงมึงรู้ไหมว่าตอนนี้การเป็น impostor กูเหลือคูณหนึ่ง
เอ้ยไม่กูกดไปแล้วนี่ไงมึงใช่เหรอเหลือคูณหนึ่งเหรอวะ
ใช่นี่คูณสองแล้วกูต้องรีบแล้วเอาละคุณซีซื้อด่วนๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้ อ่ะ อ่ะคูณคูณเท่าไหร่คูณอะไรคูณสามไปคูณสามไป
คูณสามคูณสาม อ่า
ถามจริงนะไอ้ระบบมึงเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะๆได้ไหมเหมือนใน Minecraft อ่ะที่มันเพิ่มสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถามจริง
ถ้าเกิดรอบนี้มึงฆ่ากูกูจะบีบคอมึงจิ้มจิ้ม
แม่งเอ้ย
คุณซีกูสงสัยว่าเป็นสีแดง
ใช่เหรอแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยกูไม่ได้อยู่กับมึง
ไม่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 
กูไม่ได้อยู่กับมึงอะ
เออว่ะ
เดี๋ยวทำไมปิดไม่ปิดหน้าจอโอเคปิดละปิดละ
อืม มึงเงียบๆแปลก
ก็ยังก็ยังมึงอยู่ไม่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูวิ่งหาอยู่ไม่มีใครเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ๆกูกำลังทำแทสอยู่
เดี๋ยวกูกูทำฝั่งตรงข้ามแล้วกันทั้งนั้นอะตรงนี้มีสองจุดอะ
<laughs> นี่ไง
นี่มึงใช่ไหม โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเออคือเสียงมันเสียงสีมันจะไม่มันจะไม่เปลี่ยนเลยวะเออมีทำตรงนั้นสองอันอะ
ใช่ ได้ เออ
มีทำอยู่ตรงนั้นอีกสองอัน
โอเคงั้นมึงทำให้กูดู
มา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 เนี่ยเดี๋ยวกูทำตรงนี้
ได้
มาทำตรงนี้นี่
ตรงนี้หรือเปล่า
แป๊บ นี่นี่
เอาไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ห้องนู้นมันเข้ายังไงวะ
ฮะ
ห้องนู้นอะ
ห้องตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยห้องห้องฝั่งเนี้ยเข้ายังไงวะ
ง่ายๆมึงก็ ลอดตรงนี้ไปสิ
มันรอดไม่ได้
นี่ไง <laughs>
<laughs> มึงดูมึงดูมันรอดมันมันรอดไม่ได้ไหมเหรอ
อะ เฮ้ยตะกี้สีแดงมาได้ยังไง
สีแดงอะไร ไม่รู้
ตะกี้สีแดงรอดตรงนี้มาเปล่า
ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามาได้ไงอะไม่เห็น รอด
เดี๋ยวนะ คือมันรอดมาเหรอ
เออ หรือเปล่าเขาบอก yellow
Yellow เหรอ
โอเค yellow ก็ yellow
Yellow เหรอ
<laughs> หลักฐานไม่มี
อย่าง yellow ก็ได้อะกูก็มัวๆไป
no ช่วย ใส่ลายป้ายสีขั้นสูงสุด
มันกูมันคงเล็กอะมึงดูดิมีคนไทยไหม
<laughs>
<laughs> ไม่มีมั้งครับพี่ที่กูหัวโดกันอยู่สามคนเนี่ยมึงดูคนนี้นี่ชื่อว่าอะไร
จบแล้ว
เค เอช Channel มึงเนี่ย
<laughs>
No มันมันพูด no โอเคโอเคโอ้โหแม่งเอ้ย
โอเค
กดทางนี้กด meeting อีกทีได้เลยเพราะว่ารู้เลยใครใครเป็นอีกทีหนึ่งอะกูรู้เลยกูรู้เลยอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งใครเป็น
โอเค ใคร ได้
ไอพิงพองไอพิงพองอะมึงชื่อวะมันชื่อมันชื่ออะไรพงอะพงอะ
เออเนาะเพราะว่าสีแดงมาจากไหนเราไม่รู้ไง
ใช่ป่ะนี่ใช่ไหมเออเนี่ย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 ใช่ใช่ก็ใช่ใช่กูว่า
ใช่ ใช่ไหมเดี๋ยวกดเลย
ชื่อกูน่าจะใช่ <laughs> มีท่าปีนด้วย
ได้อะ
เออเชื่อกู มีอยู่ตัวเดียวไม่งั้นมันจะมาได้ไงใช่ไหมมึงมึงเห็นมึงเห็นใช่ไหมว่ามันมา
ใช่
บทนะ
ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะ
นั่นดิก็มีสองตัวที่มันวิ่งไปด้วยกันสีส้มกับสีเขียวเพราะมือกูเนี่ยแน่นอนไม่ไม่เป็นแน่ๆเพราะกูกับมึงเนี่ยไอ้เทนเทนนี่คืออะไรวะเทนเทนบอยเทนเทนบอย no say no เงี้ย นั่นสิเกมแม่งอะไรดูสิ innocent กูขอโทษ
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยนะใครอะใช่ กูไปอีกห้องแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว
มึงหรือเปล่าคุณซ
ไม่ใช่กู
ี
ทำไมมันต้องเป็นกูอ่ะหรือกูไปทำให้เสร็จเสร็จไปกูอยากรู้ว่าตอนทำเสร็จจะเกิดอะไรขึ้น
มันคงไม่เสร็จอ่ะเท่าที่กูดูนะแม่ง task ยังไม่ได้ทำไปถึงไหนเลย report กันก่อนละอะ
อ่ะลองดู
รอก่อน เดี๋ยวมึงดูนะตอนนี้ของกูประมาณห้าสิบ
เอ้า
เขากด meeting
แล้วกดทำไมวะ What ใคร is back what
เขาบอก what
เอ้า
โกคุณซีเขาโหวตมึงหมดเลยกูช่วยมึงไม่ได้
เอากูทำไงอ่ะ
What the heck กูลองกด skip vote
มันจะได้เหรอวะ <laughs>
มึงหลอกกู
กูเอาจริงๆวะ
มึงหลอกกู
เอาจริงๆว่ากูจะฆ่ามึงแล้วเว้ยแต่แม่งมัน cooldown อ่ะ command มัน cooldown
กูด่าอะไร ปะโถ่เอ้ย เธอทำฉันเสียใจ
โอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เป็นรอบหนึ่งแล้วนะ
แม่งแสนสั้นชิบหาย
เออ
เล่นได้สองนาที โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับ ผมชอบการหักหลังแบบนี้มากๆเลย เอาไว้
<laughs>
เอาไว้ถ้ามีโอกาสอาจจะกลับมาเล่นอีกนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บายบาย